ศัตรูพิทักษ์รักมาแล้วจ้า
กีวี่เราว่าเราไปฟ้องครูกันไหม ก็ดีนะ ไปฟ้องครูกัน คอฟฟี่ คอฟฟี่ มีอะไรจ้านักเรียน คือโฟกัสกับตะวันเขาต่อยกันค่ะ ใช่ค่ะ หนูเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลย แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงล่ะ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ห้านาทีที่แล้ว นี่ตะวันมาช่วยกันยกถาดสิ วันวันๆเองไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ก็ยกอยู่เนี่ย เห็นไหม ยกหม้ออยู่เนี่ย จะให้ถือสองมือหรือไง เฮ้ย ยกหม้อก็ไม่บอก จะให้มีเรื่องหรือไง ฮะ อืมอยากให้มีเรื่องมากหรือไงฮะ อย่างนี้นี่เอง
จบแล้วนะทุกคน ถ้ามีเรื่องใหม่ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะ ปอลอฝากติดตามเรื่องเธอคนโปรดให้ผมด้วยนะ โอเค ไปอีก ไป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 อีก ไป อย่าลืมติดตามเรื่องรักแรกของนักเรียนข้างรักของผมด้วย โอเค จบละทำให้คลิปมันยาวเฉยๆ เดี๋ยวมันลงเป็นวิดีโอไม่ได้ bye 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 นี่ก็จะเป็นช่วงก่อนจบคลิปนะคะ ก็คือจะให้คำถามทุกคนว่าอันนี้จะใส่ทุกคลิปเลยนะคะ คือจะถามว่า ทุกคนจะให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลย เอ้ยในคอมเมนต์ในคอมเมนต์ เอ่อนั่นแหละเดี๋ยวเราทำให้แต่จะนานหน่อยนะ เพราะเราไม่มีเวลาทำแล้วก็ครูให้การบ้านด้วย อืม ใช่ แค่นี้แหละ อีกคำถามหนึ่งคุณชอบกินช็อกโกแลตดูไบหรือไม่ ชอบกินกดหนึ่งไม่ชอบกดสองเคยกินบ้างกดสามโอเค นี่จะจบคลิปจริงละ กลัวลงวิดีโอไม่ได้ นี่ตัดสองรอบแล้วนะเนี่ยมันยังลงเป็นช็อตอยู่ คือหัวร้อนมาก อืม แค่นี้แหละ บายจ้า